ลีกฟุตบอลที่ทำเรตติ้งได้สูงที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่ premier league แต่ลีกรองก็มีคนติดตามมากมาย ระบบลีกของพวกเขาเป็นยังไง ที่ที่บอกว่าเป็นต้นกำเนิดฟุตบอลยุคใหม่ ฟุตบอลของพวกเขาล้ำลึกขนาดไหน ติดตามได้ในคลิปนี้ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เจาะระบบลีกฟุตบอลอังกฤษเตะกันยังไง ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกครับ ไม่ว่าจะที่ไหนในโลก ขอแค่มีที่นิดหน่อยกับวัตถุทรงกลมสักอันก็เล่นฟุตบอลได้แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยแทบจะทุกประเทศบนโลกครับ เลยมีคนเล่นฟุตบอลอยู่ที่นั่น มีฟุตบอลลีกอยู่ที่นั่น ไม่ว่าจะเป็นสมัครเล่นหรือลีกอาชีพก็ตาม แต่ในบรรดาลีกฟุตบอลที่มีอยู่มากมายทั่วโลกครับ ลีกฟุตบอลของอังกฤษกลับเป็นลีกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด หลายๆประเทศนอกจากลีกในประเทศตัวเองแล้วเนี่ยยังสนใจลีกอังกฤษมากๆด้วย หรือบางประเทศมีคนสนใจติดตามลีกฟุตบอลของอังกฤษมากกว่าลีกประเทศของตัวเองซะอีก ซึ่งไม่ใช่แค่ premier league ครับที่เป็นลีกสูงสุดของอังกฤษเท่านั้น แต่ในลีกระดับรองลงมาอย่างเดอะแชมเปี้ยนชิพก็นับว่าเป็นลีกที่มีคนดูเยอะอยู่เหมือนกัน หลายประเทศเอารายการนี้มาถ่ายทอดสดให้แฟนบอลในประเทศดูด้วย ลีกรองเดอะแชมเปี้ยนชิพเรตติ้งดีกว่าลีกรองๆของหลายๆลีกในยุโรป ทีมจากลีกที่ต่ำกว่านั้นก็ยังได้รับความสนใจจากนักลงทุน ทีมอย่างเล็กแฮมก็มีดาราฮอลลีวูดอย่างไรอันเลโนมาลงทุน หรือเชฟฟิลด์เวนเดย์ก็มีกลุ่มทุนไทยยูเนียนจากไทยไปลงทุน มันแสดงให้เห็นว่าลีกของพวกเขาได้รับความนิยมในหลาย ๆ ระดับ จนทำให้มีคนสงสัยและอยากรู้กันว่า พวกเขามีระบบและกระบวนการอย่างไร เลื่อนชั้นตกชั้นกันแบบไหน ต้องใช้เวลาแค่ไหน จะไต่จากลีกล่างสุดมาพรีเมียร์ลีกได้ โดยฟุตบอลของลีกอังกฤษนะครับเป็นลีกอย่างเป็นทางการที่ถูกบันทึกไว้ว่าเก่าแก่ที่สุดในโลก ก่อตั้งขึ้นในปี 1888 ตัวตั้งตัวตีในตอนนั้นคือวิลเลียมแม็กเกรเกอร์ผอ.ของแอสตันวิลล่าครับและทีมร่วมอุดมการณ์อีก 11 ทีม เป็นทั้งหมด 12 ทีม ระบบลีกเนี่ยพูดคร่าวๆให้เห็นภาพนะครับก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นพีระมิดฐานจะใหญ่ประกอบไปด้วยหลายลีกและหลายพันทีมขึ้นมาสู่ระดับสูงขึ้นจำนวนทีมและจำนวนลีกระดับเดียวกันก็ยิ่งน้อยลง ชั้นสูงสุดของพีระมิดคือพรีเมียร์ลีกที่เรารู้จักกันดี โดยทุกลีกครับมีการเลื่อนชั้นตกชั้นไปเรื่อยๆ ในกติกาที่ต่างกันไป ทีนี้ครับมาลองไล่ประวัติศาสตร์เป็นไทม์ไลน์คร่าวๆได้แบบนี้ครับ ปี 1888 ก่อตั้งฟุตบอลลีกอังกฤษขึ้นอย่างเป็นทางการ ปี 1892 ดิวิชั่น 2 ถูกก่อตั้งขึ้น ตอนนี้ทั้งระบบมีอยู่ 28 ทีม ปี 1898 การเลื่อนชั้นและตกชั้นแบบอัตโนมัติถูกนำเข้ามาใช้ ปี 1920 ดิวิชั่น 3 ถูกก่อตั้งขึ้น ทั้งระบบมีทีมเพิ่มเป็น 66 ทีม ปี 1960 ฟุตบอลลีกครับถูกก่อตั้งขึ้น ปี 1979 ฟุตบอลนอกลีกถูกก่อตั้งขึ้น เป็นระบบที่คอยป้อนทีมสู่ฟุตบอลลีก ปี 1992 พรีเมียร์ลีกถูกก่อตั้งขึ้น ปี 2004 มีการเปลี่ยนชื่อดิวิชั่น 1 2 3 เป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพ ลีกวันและลีก 2 พูดถึงพรีเมียร์ลีกครับ มันถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1992 หลังจากที่สโมสรในลีกสูงสุด หรือดิวิชั่น 1 ในเวลานั้น ถอนตัวจากลีกฟุตบอลของอังกฤษ แล้วตั้งลีกสูงสุดกัน นั่นทำให้พวกเขาครับ มีอยู่อย่างเป็นเอกเทศ ดูแลโดยฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกเอง แต่ลำดับลีกรองลงมาคือ The Championship ลีกวันและลีก 2 ยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของลีกฟุตบอลของอังกฤษ หรือว่า EFL โดยพรีเมียร์ลีกครับมีทั้งหมด 20 ทีม ส่วน 3 ลำดับรองลงมา มีลีกละ 24 ทีม รวมทั้ง 4 ดิวิชั่น จะมีทั้งหมด 92 ทีม ทีมเหล่านี้จะเป็นสโมสรอาชีพทั้งหมดครับ ดังนั้นครับ ทีมที่อยู่ระดับที่ต่ำกว่านี้ลงไปเนี่ยจะมีสถานะเป็นกึ่งอาชีพ และถูกเรียกว่าทีมนอกลีก เพราะทีมเหล่านั้นอยู่นอกระบบลีกของอังกฤษหรือ EFL นั่นเองครับ ส่วนการเลื่อนชั้นและตกชั้นของระบบลีกชั้นบนเนี้ยเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่ 3 ทีมอันดับสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกในทุกฤดูกาลจะต้องตกชั้นไปแชมเปี้ยนชิพ ในแชมเปี้ยนชิพ 2 อันดับแรกจะได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติ อันดับ 3-6 จะต้องเล่นเพย์ออฟชิงตั๋วเลื่อนชั้นอีก1ใบ ขณะที่ 3 อันดับสุดท้ายจะตกชั้นลงสู่ลีกวัน โดยลีกวันครับจะมี 3 ทีมที่เลื่อนชั้นครับด้วยวิธีการของแชมเปี้ยนชิพครับ แต่ทีมที่ตกชั้นจะมีทั้งหมด 4 ทีม คือ 4 อันดับสุดท้ายครับส่วนในลีก 2 ครับ ทีม 3 อันดับแรกจะได้เลื่อนชั้นสู่ลีกวันทันที ส่วนอันดับที่ 4-7 จะต้องเพย์ออฟชิงตั๋วอีก 1 ใบ ส่วนทีมตกชั้นสู่ National League ครับ จะมีแค่ 2 ทีมเท่านั้น ระดับล่างลงมาครับ เรียกว่าลีกแห่งชาติหรือ National League กำกับดูแลโดย FA หรือสหพันธ์ฟุตบอลอังกฤษเอง ระดับนี้จะมีทั้งหมด 24 ทีม ซึ่งตั้งแต่พรีเมียร์ลีกมาถึง National League ครับ จะเป็นลีกที่ครอบคลุมทั้งประเทศ และยังมีบางสโมสรในนี้ที่เป็นทีมอาชีพอยู่ การแข่งขันที่อยู่ระดับล่างจากนี้ไปครับ จะเป็นแบบแข่งตามภูมิภาค มีหลายลีกอยู่ในดิวิชั่นเดียวกัน เช่นลีกที่อยู่ต่ำกว่า National League ลงมา จะมี 2 ลีกด้วยกันครับ คือ National League North และ National League South ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ คือทีมที่อยู่ทางตอนเหนือก็จะไปแข่งที่โซน North ทีมที่อยู่ทางตอนใต้ก็จะไปแข่งกันที่โซน South แข่งกันลีกละ 24 ทีม ซึ่งบางทีมในลีกของทั้ง 2 ลีกเนี่ยก็ยังพอจะมีทีมที่เป็นอาชีพหลงเหลือเหมือนกันโดยใน National League นะครับ ทีมแชมป์เนี่ยจะได้เลื่อนชั้นอัตโนมัติ จากนั้นครับ อันดับ 2-7 จะเพย์ออฟกัน ชิงตั๋วเลื่อนชั้นอีก1ใบ ส่วนทีมที่จะตกชั้นจะมีถึง 4 ทีมด้วยกัน ซึ่งจะตกลงไปในฝั่งเหนือหรือใต้ก็ดูตามความเหมาะสมครับ ขณะที่ลีกโซนเหนือและใต้เนี่ยทีมแชมป์จะได้เลื่อนชั้นอัตโนมัติ ส่วนทีมอันดับที่ 2-7 เนี่ยจะเพย์ออฟเลื่อนชั้นลีกละ 1 ทีม รวมทั้งหมด 4 ทีมจะเลื่อนชั้นสู่ National League ส่วนทีมที่ตกชั้น 4 ทีมจากทั้ง 2 ลีกจะตกลงสู่อีก 4 ลีกระดับล่างลงไปตามความเหมาะสมซึ่งหลังกระบวนการเลื่อนชั้นตกชั้นแล้ว หากทีมจากฝั่งโซนเหนือและโซนใต้ไม่เท่ากัน ก็จะมีการโอนย้าย1ทีม หรือมากกว่านั้นก็ย้ายไปอีกลีกหนึ่งโดยอ้างอิงจากภูมิภาคครับ ลีกดิวิชั่นล่างลงมาครับ จะแบ่งเป็นอีก 4 ลีกครับ นั่นคือ Northern Premier League Southern League Premier Division กลาง Southern Premier Division ใต้ และ East Main League Premier Division ซึ่งทุกลีกครับจะมีลีกละ 22 ทีม นั่นทำให้ดิวิชั่นเดียวนี้มีทีมแข่งขันกันมากถึง 88 สโมสรครับ และยิ่งเป็นดิวิชั่นที่ล่างลงไปมากกว่านี้เนี่ยก็จะมีทีมแข่งกันมากกว่านี้ด้วย หลักการของการตกชั้นเลื่อนชั้นครับก็คล้ายๆกับดิวิชั่นก่อนหน้านี้ นั่นก็คือทีมอันดับที่ 1 ของทั้ง 4 ลีกจะเลื่อนชั้นได้อัตโนมัติ อันดับ 2-5 ลงเตะเพย์ออฟชิงตั๋วลีกละ 1 ใบ ก็จะมีทั้งหมด 8 ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นไปในแต่ละฤดูกาล ส่วนทีมตกชั้นก็เหมือนกัน จะมีทั้งหมด 4 ทีมที่ตกชั้นลงไป รวมจาก 4 ลีกก็ทั้งหมด 16 ทีมครับ จากนั้นก็มาเฉลี่ยให้ 4 ลีกเนี่ยมี 22 ทีมเท่าเดิม โดยย้ายทีมข้ามลีกตามความเหมาะสมของด้านภูมิภาคเหมือนกัน เอาล่ะ ตามกันทันไหมครับ ดิวิชั่นต่อมาครับ จะแบ่งเป็นอีก 8 ลีก ลีกละ 22 ทีม ซึ่งก็จะแบ่งไปตามภูมิภาคย่อยๆไปเหมือนเดิมครับ ระบบการตกชั้น เลื่อนชั้น ก็เหมือนกับดิวิชั่นก่อนหน้านี้เป๊ะๆเลยครับ คือแชมป์เลื่อนชั้น 4 ทีม อันดับรองลงมาก็เพย์ออฟกันชิงตั๋ว ส่วนทีมตกชั้นก็มีดิวิชั่นละ 4 ทีมด้วยกัน หลังจากนั้นครับก็ค่อยมาเฉลี่ยให้ทีมในลีกเนี่ยเท่ากัน ดิวิชั่นล่างลงไปก็จะมี 16 ลีก แต่ละลีกมีทีมจำนวนไม่เท่ากัน รวมแล้วทั้งหมดนะครับ 321 ทีม ทีมแชมป์เลื่อนชั้น 4 ทีม อันดับรองลงมาก็เพย์ออฟ แต่ดิวิชั่น 2 นี้ครับตกชั้นแค่ 2 ทีม และล่างลงไปจากนี้ครับก็ยังมีลีกมีสโมสรเตะกันอีกเป็นพันๆทีมเลยครับ ซึ่งจะเป็นระดับกึ่งอาชีพ และระดับสมัครเล่นไปแล้ว ซึ่งถ้านับเป็นระบบนะครับไล่ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยลงมาถึงล่าสุดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 11 ดิวิชั่นครับ ดิวิชั่นต่ำสุดครับคือฟีดเดอร์ลีกครับมีทีมที่เตะกันอยู่ครับ 787 ทีม มากขนาดนั้นเลยทีเดียวเลยครับแต่มันยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังเป็นลีกที่เตะกันเองอีก 8-9 ดิวิชั่น เรียกรวมๆว่าฟีดเดอร์ลีกครับ คือเป็นลีกระดับเมืองระดับมณฑลต่างๆ ลงไปอีกครับ หรือถ้าเทียบง่ายๆอย่างบ้านเราก็ทีมระดับหมู่บ้านทีมระดับอบตนั่นแหละครับ ซึ่งมีมากถึง 4-5,000 ทีมเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ในลีกของอังกฤษก็ยังมีฟุตบอลถ้วยให้เตะกันอีกหลายถ้วยด้วยครับ ที่เรารู้จักกันดีที่เป็นถ้วยใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดนั่นคือ FA ครับทีมที่จะแข่งในรายการนี้ได้จะอยู่ในดิวิชั่น 1-10 โดยที่ดิวิชั่นระดับ 1-4 คือพรีเมียร์ลีกถึงลีก 2 จะเข้าไปจับฉลากเลย ส่วนระดับดิวิชั่น 5 หรือ National League ลงมาก็ต้องเตะรอบคัดเลือกกันก่อนต่อมาคือถ้วยลีกครับหรือชื่อคาราบาวครับในปัจจุบันครับทีมที่จะลงเตะเนี่ยจะต้องเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกถึงลีก 2 เท่านั้น ทีมระดับล่างลงมาดิวิชั่น 5-8 ลงเตะในรายการ FA Trophy มีรายการ EFL Trophy ด้วยเป็นทีมจากลีกวันและลีก 2 ลงแข่งรวมถึงมีทีมเยาวชนจากพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพบางทีมเนี่ยลงเตะด้วยถ้วยของดิวิชั่น 9 และ 10 ชื่อว่า FA West ดิวิชั่น 11 เตะบอลถ้วยในชื่อว่า FA Inter League ครับ มีถ้วยเฉพาะของ National League อีกใบครับ เป็นทีมระดับดิวิชั่น 5 เตะร่วมกับทีมเยาวชนของลีกสูงๆเท่านั้น ชื่อว่า National League ครับหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเราจะสร้างทีมใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะต้องไปเริ่มตรงไหน โดยรายละเอียดนะครับอาจจะต่างกันไปครับแล้วแต่กรณีครับขอยกตัวอย่างอย่างทีมของ Salford City FC โดยก่อนหน้านี้นะครับ Salford เดิมทีเนี่ยก่อตั้งขึ้นในชื่อของ Salford Central เมื่อปี 1940 ครับพวกเขาเล่นอยู่ในลีกท้องถิ่นจนถึงปี 1963 และได้เลื่อนชั้นขึ้นมาในลีกระดับแมนเชสเตอร์ฟุตบอลลีกพวกเขาเคยเป็นหนึ่งในทีมที่บุกเบิกของลีกนอร์ทเวสต์เคาน์ตี้ฟุตบอลลีกครับซึ่งเกิดจากการรวมเชเชียร์เคาน์ตี้ลีกและแลงคาเชียร์คอมบิเนชั่นเข้าด้วยกัน ก่อนที่พวกเขาครับจะเปลี่ยนชื่อเป็นซัลฟอร์ดซิตี้ในปี 1989 พวกเขาอยู่ในลีกระดับล่างๆมาโดยตลอดครับ จนในปี 2014 นักเตะชุดออฟ 92 ของแมนยูไนเต็ดเข้ามาซื้อซัลฟอร์ดซิตี้โดยได้ถือหุ้นแบ่งกันไลออนกิก แกรี่ และฟิลเนวิล พอลสโค เดวิดเบคแฮม และนิกกี้บัตทุกคนครับถือหุ้นคนละ 10% และอีก 40% เป็นของปีเตอร์ลิมเศรษฐีชาวสิงคโปร์จากนั้นครับทีมก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆจนปัจจุบันพวกเขาเป็นทีมในลีกทูไปแล้วอีกทีมครับที่จะยกตัวอย่างคือ FC United of Manchester สโมสรนี้ครับเป็นทีมที่บรรดาแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดที่ต่อต้านตระกูลเกลเซอร์รวมตัวกันก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2005 ระดับแรกครับที่พวกเขาลงคือดิวิชั่นที่ 2 ของ North West County Football League ซึ่งอยู่ในระดับดิวิชั่นที่ 10 ของพีระมิดฟุตบอลของอังกฤษและก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่ปัจจุบันครับพวกเขาอยู่ในลีก Northern Premier League Premier Division ที่เป็นดิวิชั่นที่ 7 ของฟุตบอลลีกอังกฤษครับโดยทีมไหนที่จะเริ่มที่ระดับไหนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสโมสรที่ตัวเองก่อตั้งครับและลงทะเบียนไว้เริ่มต้นจากลีกท้องถิ่นซึ่งก็จะอยู่ต่ำกว่าดิวิชั่น 11 ลงไปซึ่งถือเป็นระดับสมัครเล่นจากนั้นก็ไต่เต้าขึ้นมาพอมาอยู่ระดับดิวิชั่น 11 ได้ก็จะเป็นกึ่งอาชีพแล้วนั่นหมายความว่าหากคุณก่อตั้งทีมในปีนี้ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยที่สุดก็มากกว่า 10 ปีที่จะไต่เต้าขึ้นไปถึงพรีเมียร์ลีกได้ทำให้บรรดานายทุนครับจึงเลือกที่จะซื้อทีมที่อยู่ในระบบลีกอยู่แล้วมากกว่านี่คือการวางระบบที่มีรากฐานเข้มแข็งมากๆครับพวกเขามีวิธีการจัดการที่ชัดเจนทุกทีมที่ลงแข่งมีโอกาสจะได้เลื่อนชั้นเหมือนกันอยู่ที่ฝีมือและการบริหารจัดการยิ่งพวกเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอย่าง FA คัพก็อยู่ที่นี่ฟุตบอลลีกที่แรกของโลกก็อยู่ที่นี่และมันเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีเป็นชีวิตของคนที่นี่การแข่งขันก็สูงยิ่งลีกสูงสุดยิ่งมีระบบที่ทำให้ทีมต่างๆสู้กันได้อย่างสูสีทีมเล็กในปัจจุบันไม่ใช่ขนมของทีมใหญ่อีกต่อไปแล้วทีมอย่างบอร์นมัธที่เป็นทีมเล็กๆก็จริงขึ้นมาลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้มันเลยทำให้ลีกอังกฤษได้รับความนิยมมากกว่าที่อื่นค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกจึงแพงที่สุดในโลกเพราะรากฐานที่พวกเขาวางกันมามากกว่า100 ปีนี่แหละครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปก่อนเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ